ปั๊มปั๊มปั๊มปาดิปาดิปาดิปั๊มปั๊มปั๊ม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะมาทำคลิปสอนดัดผมนะคะ ในสไตล์ที่เมย์เนี่ยดัดบ่อย แล้วก็คิดว่ามันเป็นแบบว่าสไตล์ที่พอดัดแล้วเนี่ยสามารถเอาไป adapt ทำทรงต่างๆ ได้หลายทรงเลยนะคะ ก็มาเริ่มดัดกันเลยแล้วกันนะคะ แกนดัดผมที่เมย์ใช้ประจำเนี่ยจะเป็นของตัวนี้เป็น lesasha Jumbo Curl นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยแกนอยู่ที่ 25 มิลนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าน่าจะเป็นแกนที่เล็กสุดนะ แต่ว่าเมย์ใช้แกนนี้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าพอใช้แกนเล็กแล้วเนี่ยเวลามันคลายลอนมันจะคลายออกมาประมาณหนึ่งแล้วมันจะลอนได้ลอนที่กำลังพอดีนะคะ ใหญ่กำลังพอดีนะ ก็วิธีของเมย์เนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยเห็นวิธีที่แบบว่า แบ่งผมเป็นครึ่งบนครึ่งล่างหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเมย์เนี่ยแบ่งผมแค่ สองฝั่งนี้นะคะ นี่คือผมทั้งหมดของเมย์แล้วนะเมย์แบ่งผมมาสองฝั่งไว้ข้างหน้าอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าผมเมย์ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็เลยแบ่งอย่างนี้ได้ แต่ถ้าใครผมเยอะนะ อยากแบ่งครึ่งก่อนก็ได้นะ แต่เมย์ว่ามันยุ่งยากแล้วก็เสียเวลานิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้เริ่มแรกนะเมย์ก็หยิบผมด้านหลังสุดมาเลยค่ะ สักช่อหนึ่ง อันนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่เคยดัดผมเลยแล้วก็แบบดัดไม่เป็นเลย ถ้าอยากได้ลอนออก คือเมย์อยากให้ดูวิธีสังเกตเนี่ยนะคะ มันจะมีที่หนีบกับแกนถูกไหม แล้วคราวนี้เราต้องเทียบดูอะเราต้องใช้เซตนิดนึงว่าเวลาเราใส่ผมไปที่หนีบฝั่งนี้แล้ว พอเราหนีบปุ๊บ คือผมมันก็จะงอไปตามแกนถูกไหมคะ เราก็แค่หมุนไปตามแกนแค่นี้เองนะ อย่างนี้นะคะ คือบางคนเนี่ยอาจจะงงๆว่าแบบหมุนเข้าหมุนออกยังไงอะไรอย่างเงี้ย อย่างอันเนี้ยนะคะ ดูลักษณะลอนอะถ้าดูลักษณะลอนนะคะ คือมันจะเป็นลอนออก อุณหภูมิที่เมย์ใช้นะคะ เมย์ใช้ที่ 200 องศาเลย คือใช้อุณหภูมิที่ร้อนที่สุดเลย เพราะว่าผมจะได้ร้อนเร็วแล้วก็เป็นลอนเร็วนะคะ จะได้ไม่ต้องแช่เครื่องหนีบผมกับผมนานๆ อย่างนั้นผมก็จะเสียเหมือนกันนะ ถึงใช้แบบอุณหภูมิน้อย แต่ว่าแช่เครื่องนานๆอะไรอย่างเงี้ย ลอนของเมย์อะที่เมย์ทำประจำเลยนะ เมย์จะทำลอนเข้าสลับลอนออกนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผมดูมี volume นะ นี่นะคะ นี่ก็จะได้ลอนหนึ่งแล้ว พอเมย์เริ่มจากช่อข้างหลังสุดใช่ไหม พอเมย์ทำเสร็จปุ๊บเมย์ก็จะเอาไปข้างหลังอย่างนี้นะคะ เราก็จะไม่งงว่าแบบ เอ๊ะ เราทำอันไหนไปแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็แค่ทำผมข้างหน้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ เมื่อกี้เป็นลอนออกใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะเป็นลอนเข้าอย่างนี้ ลอนเข้าก็ดูที่แกนเหมือนเดิมค่ะ ก็เอาแกนเข้าไปอย่างนี้ มันก็จะกลายเป็นลอนเข้าหาตัวเรา ในระหว่างที่รอนะคะ เมย์ก็จะจับผมช่อถัดไปรอเลยนะ อย่างนี้นะ แล้วก็ทำลอนเข้าลอนออกลอนเข้าลอนออกไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลอนด้านหน้าสุดท้ายอ่ะเมย์จะเน้นให้เป็นลอนออกนะคะ ไม่ว่ามันจะสลับมายังไงสุดท้ายเมย์จะให้มันด้านหน้าสุดอ่ะเมย์จะให้มันเป็นลอนออกจากหน้าเรานะคะ แค่นี้นะคะก็จะเสร็จไปแล้วด้านหนึ่งนี่จะเห็นว่ามันจะเป็นลอนอย่างนี้นะคะเป็นลอนที่เล็กๆแล้วก็จะไปกองกันอยู่ตรงปลายซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าเมย์ไม่ได้ดัดจนมาถึงตรงนี้เท่าไหร่นะคะก็ต่อไปเดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งให้เสร็จกันค่ะ คราวนี้เนี่ยบางคนที่รู้สึกว่าแบบลอนมันไปกองกันข้างล่างเกินไปอยากได้ลอนที่มันดูแบบมีวอลลุ่มขึ้นมามากกว่านี้เนี่ยนะคะจับผมส่วนข้างบนนี้นะมานิดนึงนะคะส่วนข้างบนนะดัดซ้ำอีกทีนึงนะคะแต่ว่านี้เนี่ยให้เน้นลงไปตรงช่วงโคนผมด้วยนะคะก็คือดัดผมที่อยู่ข้างนอกอะจับเฉพาะข้างนอกตรงอย่างนี้นะคะ ไม่ปล่อยให้ดูนะ นี่นะคะมันก็จะมี เป็นลอนขึ้นมายกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะถ้าเทียบจากด้านนี้นะคะที่ยังไม่ดัด คราวนี้เดี๋ยวเอาผมชั้นนอกของด้านนี้บ้างนะคะ คือถ้าใครชอบให้มันแบบหนาๆแล้วก็มีวอลลุ่มมากก็ดัดเพิ่มเยอะๆได้เลยนะเดี๋ยวพักผมตรงนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาจัดการหน้าม้านิดนึงนะคะหน้าม้าเนี่ยเดี๋ยวเมย์จะ หนีบแล้วก็แบบว่า ไปข้างๆอย่างนี้นิดเดียวพอนะคะนี่ก็จะได้ลอนผมที่ดัดแล้วประมาณนี้นะแล้วพอมันผมเย็นแล้วเนี่ยก็เมย์ก็จะค่อยๆใช้มือ สางข้างในอย่างนี้นะคะ มันก็จะได้ทรงผมที่แบบลอนเข้าสลับลอนออกมันจะทำให้ผมดูมีวอลลุ่มมากขึ้นนะคะ อย่างนี้ เห็นลอนเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยคือบางคนที่บอกว่าลอนเล็กไปหรืออะไรไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยลอน25มิลเวลาระหว่างวันเวลามันคลายเนี่ยมันจะเป็นลอนกลางๆอะค่ะลอนกำลังสวยพอดีเลยเมย์ก็จะใช้ตัวแกน25มิลบ่อยที่สุดนะคะแล้วก็ จริงๆเนี่ยหลายคนอาจจะฉีดสเปรย์เพื่อให้ผมมันลอนอยู่ทรงถูกไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมย์จะไม่ฉีดสเปรย์นะคะเพราะว่าเมย์ชอบให้ผมมันดูนุ่มๆลื่นๆเหมือนลอนธรรมชาติอย่างนี้มากกว่านะคะแต่ว่าถ้าเราฉีดสเปรย์เนี่ยคือมันจะแอบแบบแอบแข็งอยู่แล้วก็ที่สำคัญคือแบบว่าเมย์ไม่ค่อยสระผมนะคะก็เลยไม่ค่อยอยากฉีดสเปรย์ให้ผมมันแบบสกปรกเร็วเท่าไหร่นะคะก็จะดัดลอนทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะแล้วก็ปล่อยให้มันคลายเองนะคะมันก็จะเป็นลอนนี้ น่ารักดีนะคะ <laughs> แล้วเนี่ยสำหรับใครที่แบบคือถ้าใครดัดลอนอย่างนี้ได้นะคะก็คือสามารถทำได้อีกหลายทรงเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบสมมุติแบบเก็บข้างๆนะคะเก็บข้างๆไปอย่างนี้ก็จะได้ทรงแบบ หวานๆนี้ใช่ไหมคะเก็บปอยด้านข้างไว้อย่างเงี้ยหรือว่า เปียคาดหรือว่าเอาผมมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบ ติดกิ๊บเอ็นมาฝั่งนี้คือถ้าดัดลอนประมาณนี้ได้นะคะก็คือเอาไป adapt ทำทรงผมเพื่อไปงานหรือแบบเพื่อไปอะไรอย่างเงี้ยได้อีกหลายทรงเลยนะคะยังไงก็ลองฝึกดัดผมดูนะเพราะว่ายังมีบางคนนะคะแบบยังใช้เครื่องดัดผมหรือแกนดัดผมไม่เป็นนะคะยังไงก็ลองเอาไปฝึกทำบ่อยๆดูเดี๋ยวก็เป็นนะแล้วก็ยังไงก็หวังว่าคงชอบกันแหละนะคะวันนี้เมย์ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ